เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตกมรดกธรรมชาติให้มา
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับสถานีวิทยุออนไลน์ บ้านเกาะทองเรดิโอ จังหวัดนครนายก เสนอรายการ อปมช คุยข่าว ดำเนินรายการโดย ร้อยตรีพงศักดิ์พารา
นครนายกมรดก ล้ำค่า มยงชิดมะปรางลือชา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอปมชคุยข่าว นำเสนอโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก สนับสนุนรายการโดยคุณอุทัยทองเดชประธานชมรมชาวใต้จังหวัดนครนายก คุณสันตินุชหอม นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวนครนายก เจ๊น้อยจันทราพรโรงแรมบ้านสวนทิพย์รีสอร์ทจังหวัดนครนายก และคุณอนันต์ธาราเพชรรัตน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สถานการณ์เกี่ยวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่ทุกคนนะครับต้องหาวิธีการช่วยกันดูแลช่วยกันป้องกันช่วยกันแก้ไข ที่จังหวัดนครนายกครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประชุมติดตามการพัฒนาศักยภาพอสม สร้างความรู้สร้างความรับรู้ป้องกันการเกิดโรค เอ็น ซี ดี เอส นะครับในอนาคต ที่โรงแรมอิงธารรีสอร์ทตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดประชุมติดตามการพัฒนาศักยภาพ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม ในเขตนะครับ สุขภาพที่สี่ พร้อมมอบโล่รางวัลนะครับแล้วก็ป้ายนะครับให้กับอสมหรือว่าตัวแทนอสมที่เข้าร่วมดำเนินการในแต่ละจังหวัด โดยมีท่านนะครับชานนท์วสิกะสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้กล่าวต้อนรับผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่และอสมที่เข้าร่วมงานในการประชุมครั้งนี้กว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบาย ที่จะให้คนไทยนั้นห่างไกลจากโรคไม่ติดเชื้อโรคเรื้อรังนะครับเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยโรค เอ็น ซี ดี เอส นะครับสายใหม่ และเป็นความรุนแรงของการเจ็บป่วยเช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง รวมนะครับกันมากมายกว่าหนึ่งล้านคนในปัจจุบันนี้ ดังนั้นจึงได้จัดตั้งนะครับ เอ็น ซี ดี นะครับ เอส ในหน่วยงานบริการปฐมภูมิ เครือข่ายครบทุกแห่ง ในสำนักงานสาธารณสุขอำเภอครบทุกอำเภอครบทุกจังหวัดเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับความรู้สถานภาพนะครับสถานะด้านสุขภาพนะครับของตนเอง จะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและได้รับการนะครับคัดกรองอย่างทั่วถึงโดยมีเป้าหมายผู้ป่วย เอ็น ซี ดี เอส นั้นลดนะครับใช้ยาได้อย่างน้อยหนึ่งนะครับหรือว่าส่วนหนึ่งประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวัดนครนายกนะครับจึงขอขอบคุณนะครับท่านสาธารณสุข จังหวัดอำเภอต่างๆนะครับทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมประชุมที่จังหวัดนครนายกในครั้งนี้ นะครับในนามของจังหวัดนครนายกนะครับก็ต้องขอขอบคุณและขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนอกจากนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางด้านของท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับอปมชคุยข่าวพบกับท่านเป็นประจำทุกวัน จัดงานโดยทีมงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครนายกของเรา มอบความสุขทางด้านข่าวสารเป็นประจำทุกวัน วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆพี่ป้าน้าลุงที่เป็นอสมที่เข้ามาร่วมนะครับในการอบรมในครั้งนี้นะครับจากใจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครนายก
อสมสามคำตัวย่อใครก็รู้กัน อาสา สมัครทำงานออ่างตัวนั้นมันสื่อความหมายสอเสือตามมา คือสาธารณสุขจำไว้ มอมาคือหมู่บ้านไงมีอยู่ทั่วไทยทั่วทุกเขตคาม อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเขาออกไปบอกข่าวสารระวังป้องกันคืองานที่ทำส่งต่อคนป่วยช่วยส่งข้อมูลและคอยติดตาม คัดกรองไต่ถามเยี่ยมยามให้คำแนะนำเขาทำเพื่อชุมชน ใส่ชุดสีฟ้าดูสง่างามตา เย็นใจ ย คู่ควรคนใส่คุณค่ามากมายแฝงไว้ในตน ปัญญาความรู้สงบนิ่งอยู่ไม่มีร้อนรน ช่วยเหลือไม่เลือกรวยจนเจ็บป่วยท่วมท้นช่วยให้พ้นภัยอสมชายหญิงสวยหล่อใครก็กล่าวขวัญ กลางคืนกลางวันงานหลวงงานราชไม่ขาดไม่สายความดีที่ทำ ขอบุญบุญส่งตรงสู่จุดหมายขอฝากเพลงนี้แทนใจเป็นเหมือนมาลัยส่งไปคล้องคอ
เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตกมรดกธรรมชาติให้มา
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกร่วมกับสถานีวิทยุออนไลน์บ้านเกาะทองเรดิโอจังหวัดนครนายกเสนอรายการอปมชคุยข่าวดำเนินรายการโดยร้อยตรีพงศักดิ์พารา
นครนายกมรดกล้ำค่า